เป็นเวลานานกว่า เก้าสิบหก ปีแล้วที่ขบวนรถไฟโดยสารขบวนแรกจากกรุงเทพเดินทางถึงนครลำปาง วันที่ หนึ่ง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ในรัชสมัยของรัชกาลที่ หก แห่งราชวงศ์จักรี ถือเป็นวันเปิดกิจการเดินรถไฟสายเหนือเป็นครั้งแรก และเป็นจุดเริ่มต้นของการนำรถม้าแท็กซี่เข้ามาวิ่งรับส่งผู้โดยสารบนเส้นทางหลวงของมณฑลภาคเหนือ ส่งผลให้นครลำปาง กลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้าที่สำคัญของภาคเหนือนับแต่นั้นเป็นต้นมา ในปัจจุบันสถานีรถไฟนครลำปางและรถม้าลำปาง จึงกลายเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัด เป็นมนต์เสน่ห์ดึงดูดให้ผู้คนอยากเข้ามาสัมผัส เพราะลำปางเป็นเพียงจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่ยังคงอนุรักษ์รถม้าแบบดั้งเดิมเพื่อโดยสารและนำเที่ยวภายในจังหวัด เพื่อรำลึกถึงความสำคัญของรถไฟและรถม้าที่ได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับเมืองลำปางนับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วันที่ หนึ่งถึงห้า เมษายนของทุกปี จังหวัดลำปางจึงได้จัดงานรำลึกวันประวัติศาสตร์รถไฟรถม้านครลำปางต่อเนื่องกันมาถึง สิบสาม ครั้ง โดยในปีนี้เป็นครั้งที่ สิบสี่ ช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง เมษายน ชาวลำปางจะแต่งกายย้อนยุคเพื่อร่วมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากับรถไฟเที่ยวแรกที่สถานีรถไฟนครลำปาง ร่วมทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล และสัมผัสวิถีชีวิตของชาวลำปางในกาดมั่ว ตลาดย้อนยุคที่จำลองบรรยากาศการจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองดั้งเดิม ภายในสถานีรถไฟนครลำปาง ได้จัดนิทรรศการประวัติศาสตร์รถไฟรถม้า และแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดลำปาง และในช่วงเย็น นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสบรรยากาศของการรับประทานอาหารข้าวแลงขันโตกแบบพื้นเมืองเหนือ และร่วมรำลึกความทรงจำแห่งวัฒนธรรมนครลำปาง ผ่านการแสดงแสงสีเสียงที่อลังการ และบอกเล่าเรื่องราวของนครลำปางในอดีต นอกจากนี้ ยังมีบริการนั่งรถม้าชมเมือง สัมผัสแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ และวัดสำคัญของจังหวัดลำปางได้อย่างเต็มอิ่ม
ขอเจิญมาแอ่วลำปางเน้อเจ้า